ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ ฟังก์ชันนะครับการใช้งาน ของแอป Royal Q นะครับ หลายๆท่านนะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับยังไม่ทราบว่าแพลตฟอร์มหรือแอป Royal Q คืออะไรนะครับ มันคือ AI หรือ robot นะครับ ไว้สำหรับเนี่ย เทรดซื้อขายคริปโตนะครับแทนเราได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่จะเข้าวงการคริปโตนะครับที่ไม่มีประสบการณ์ในการดูกราฟนะครับ อย่างเช่นผมเองก็ไม่มีประสบการณ์ครับ เพิ่งเข้ามาในวงการใหม่นะครับ แต่พอดีโชคดีนะครับได้รู้จักกับแอป Royal Q นะครับ ก็เพียงแค่ศึกษานะครับการทำงานนะครับระบบต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆของแอปเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เข้าทำการตลาดกันได้แบบมืออาชีพได้เลยนะครับ ระบบของเขาเนี่ยฮะ ก็คือมีอยู่ 2 ระบบก็คือเราจะให้ master นะครับหรือ AI เนี่ยทำงาน 100% เลยก็ได้นะครับ หรือจะลูกผสมนะครับนะเราเองอาจจะมีการมีความรู้บ้างนะบางท่านอาจจะมีความรู้มีประสบการณ์นะครับ ก็สามารถจะกำหนดตั้งค่านะครับซื้อขายผ่านแอปตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเรามาดูนะฮะตอนนี้นะหน้าแรกนะครับก็จะโชว์ให้เราเห็นว่า ตอนนี้นะฮะว่ามี อะไรนะมี เหรียญที่ยอดนิยมเห็นไหมครับตอนนี้ตรงนี้นะครับ นะแล้วถัดมาก็ 24H volume ตรงนี้นะก็เป็นเหรียญที่เขาซื้อขายกันในภายใน 24 ชั่วโมงตรงนี้ซื้อขายกันเยอะก็จัดอันดับตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นคนที่ดูเหรียญไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าเหรียญไหนดีหรือไม่ดีเนี่ย robot ก็จะจัดอันดับให้ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วถัดมาก็กลยุทธ์การดำเนินงานตรงนี้คืออะไร เหรียญที่ robot เนี่ยมันทำการซื้อขายให้ผมอยู่เห็นไหมเขาเลือกเองนะครับนะแล้วก็ซื้อเองขายเองทำกำไรให้เราหมดเลยนะครับ24 ชั่วโมง นะครับ โดยที่ว่าเราเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเนี่ย120 เหรียญต่อปีนะครับ ก็จะทำงานให้เราเนี่ย24 ชั่วโมงเลยนะครับ นะนี่คือเหรียญนะ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยว่า เขาซื้อไปเท่าไหร่นะครับเนี่ยเหรียญนี้ก็ประมาณถ้าซื้อไปประมาณ 88 เหรียญจุด75นะครับ ซื้อไปแล้วทั้งหมดเนี่ย 5 ครั้งแล้ว นะครับนะเขาไม่ซื้อครั้งละเยอะๆนะครับนะครั้งหนึ่งก็ประมาณ 10 เหรียญ15 เหรียญนะครับ แต่ซื้อจำนวน ทีเท่านั้นนะฮะเพราะถ้าลงเนี่ยเขาก็จะช้อนซื้อนะครับกลยุทธ์ก็คือซื้อถูกขายแพง แล้วก็สร้าง cash flow นะครับ สร้างกำไรให้กับเรานะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะหรือเราอาจจะ ขายเอง ซื้อเองก็ได้นะครับกดขายเองซื้อเองตรงนี้ก็ได้นะเพียงแค่เข้ามาเรียนรู้นะครับ แต่ผมเองเนี่ยปล่อยเลยครับ ปล่อยให้บอทมันทำงานครับ ออเดอร์ไหนนะครับที่เขาปิดกำไรให้เราเนี่ยเขาจะมาโชว์ตรงนี้ครับตรงนี้ฮะ การแจกแจงรายได้ตรงนี้นะเราคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ นะเขาจะโชว์เห็นเป็นรายวันเลยครับว่าเขาทำกำไรให้เท่าไหร่ นะครับเราก็สามารถ คลิกนะครับเข้าไปดูได้เลยนะว่า7เหรียญเนี่ยในวันนี้ เขาปิดออเดอร์ตัวไหนไปบ้างเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมีเหรียญไหนบ้างนะครับที่เขาปิดออเดอร์ไปเนี่ย นะมีลิงก์มีโซนะครับอันนี้คือที่เขาปิดกำไรให้กับเรา นะครับ ที่หน้าแอปตรงนี้เป็นเพียงแค่แสดงผลนะครับ นะแต่เหรียญของเราจริงๆเงินของเราจริงๆอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ Binance ครับเพราะฉะนั้น ปลอดภัย นะปลอดภัยจริงๆเลยนะครับเนี่ยอยู่ที่ใน Binance นะครับเห็นไหม นี่คือเหรียญทั้งหมดครับ อยู่ที่ spot นะครับเขาจะเทรดนะฮะ robot เนี่ยมันจะซื้อขายเทรดแบบ spot นะครับปลอดภัยไม่มีล้างพอร์ตครับนี่คือเหรียญทั้งหมด ที่ เขาเข้ามาซื้อขาย ใน Binance ให้กับเราเห็นไหมครับเพราะจะทำการเชื่อม API ครับเนี่ยพวกเหรียญต่างๆเนี่ยเงินเข้ามา พอร์ตนี้ผมลงทุนไปนะครับ 5,000 เหรียญ นะครับ 5,000 เหรียญนะครับตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแล้วนะครับแต่นะดูเมื่อวานเนี่ยยังติดลบครับแต่เราดูวันต่อวันตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องดูผลประกอบการเนี่ยต้องมาดูกัน ระยะประมาณ30วันครับเรามาดู7วันที่แล้วมาก็คือ นะ บวกอยู่นะครับแต่ถ้ารายวันณวันนี้ก็คือติดลบอยู่ แต่ถ้ารวม7วันเนี่ยก็จะกำไรอยู่ประมาณ200กว่าเหรียญนะครับ แต่ถ้า30วันนะครับนับตั้งแต่วันนี้ถอยหลังไป30วันนะตรงนี้ก็ บอร์ดสามารถทำกำไรให้อยู่ประมาณ700กว่าเหรียญนะครับ เพื่อนๆครับลองดูครับนะฮะเงินนะครับ 5,000 เหรียญ ลองคูณ33 34เข้าไปนะครับแสนกว่าบาทนะฮะ1เดือนเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้เงินของเราเนี่ยมันงอกเงยได้ถึง700กว่าเหรียญเนี่ยนะตกประมาณ 20,000 กว่าบาท นะเงิน160,000 170,000เนี่ยถ้าอยู่กับแบงก์เนี่ยมันสามารถงอกเงยได้ไหมครับเดือนหนึ่ง30 วันเนี่ย งอกเงยออกมาเป็น700กว่าเหรียญ20,000 กว่าบาทมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับวันนี้นะครับถ้าใครนะครับกำลังมองหานะครับอยากจะใช้เงินทำงานแทนอยากจะได้เครื่องมือหรืออาจจะมองหาลงทุนอะไรสักอย่างนะครับเพื่อให้เงินของเราเนี่ย มันงอกเงยใช้เงินทำงาน ติดต่อมาได้นะครับลองปรึกษาผมได้ผมยินดีให้คำปรึกษาครับเพราะว่า robot Royal Q เนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะครับถึงไม่มีประสบการณ์นะครับไม่มีความรู้เรื่องการเทรดคริปโตเราก็ทำได้ครับนะโอเคคลิปนี้ นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับก็จะมาแนะนำฟังก์ชัน อื่นๆนะครับในการใช้งานของ robot กัน นะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับสวัสดีครับ